นายกสมาคมทนายความนะครับ ได้ชี้ประเทศไทยเนี่ยยังต้องมีครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพื่อคุ้มครองสถาบัน ต้องแก้ไขให้มีกรรมการกลั่นกรอง ไม่ควรจะใช้สำนักพระราชวังเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะงั้นให้ใช้ตำรวจอัยการนี่แหละต้องไม่ฟ้องไว้ก่อน ศาลต้องกล้าให้ประกันตัว นายกสมาคมทนายความนะครับ ได้ชี้เรื่องของการร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลของก้าวไกลกับเพื่อไทยนะครับและ ทุกพรรคร่วมในเวลานี้มีแปดพรรค ก็พยายามเขี่ย เอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยออกมานะครับ ออกมาจากวงความขัดแย้งตรงนี้ และแกก็เสนอทางออกบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังต้องมีครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพื่อคุ้มครองสถาบัน ผมว่าก็เป็นไปในทิศทางที่หลายคนเห็นด้วยนะครับแต่ว่า ต้องแก้ไขให้มีกรรมการกลั่นกรองเหมือนที่หลายคนเคยเสนอแล้วนะครับกรรมการกลั่นกรองตรงนี้เนี่ย ไม่ควรจะใช้สำนักพระราชวังเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเดี๋ยวก็จะหาว่าตัดสินโน้มเอียงไปทางไหนทางหนึ่งนะครับเพราะงั้นให้ใช้ตำรวจอัยการนี่แหละ นะครับต้องไม่ฟ้องไว้ก่อน ศาลต้องกล้าให้ประกันตัวนี่เขาแนะนำมาอย่างนี้นะครับลองฟังกันก่อนยี่สิบหกพฤษภาคมนายนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยได้ออกแถลงการสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะครับ มีเนื้อหาใจความบอกว่าตามที่เกิดประเด็นถกเถียง กรณีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งมีทั้งสองฝ่ายครับที่เห็นว่าควรมีการยกเลิกควรมีการแก้ไขและไม่ควรแต่ต้องเลยนั้น สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเห็นว่าไทยจำเป็นต้องมีกฎหมายเพื่อปกป้องสถาบันหลักของประเทศได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งประมวลกฎหมายอาญาได้มีบัญญัติ เพื่อการปกป้องสถาบันหลักทั้งสามแล้วดังนี้วงเล็บหนึ่งคือการปกป้องสถาบันชาติได้แก่ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหกมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี วงเล็บสองการปกป้องสถาบันศาสนาได้แก่ความผิดต่อศาสนาตามมาตราสองร้อยหกมีโทษจำคุกหนึ่งปีถึงเจ็ดปี วงเล็บสามการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ได้แก่ความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีโทษจำคุก นะครับสามปีถึงสิบห้าปี ดังนั้นการที่พรรคการเมืองบางพรรคเสนอให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเห็นว่าเป็นข้อเสนอที่มีอคติและไม่มีเหตุผลรองรับครับเพราะประเทศมีกฎหมายปกป้องสถาบันชาติพระมหากษัตริย์นะศาสนาอยู่แล้วเหตุใดจึงจะยกเลิกการปกป้องสถาบันหลักของชาติส่วนที่เสนอให้แก้นั้นก็เป็นความผิดที่ยอมความได้นะครับ แม้มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปียิ่งขาดเหตุผลเพราะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นกฎหมายที่มีหลักการเดียวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบหกและสองร้อยหกครับ จึงต้องเป็นความผิดต่อรัฐที่ยอมความไม่ได้และมีอัตราโทษเช่นเดียวกันส่วนที่บางฝ่ายเนี่ยเห็นว่าควรมีการแก้ไขอัตราโทษให้สอดคล้องกับมาตราหนึ่งร้อยสิบหกและสองร้อยหกซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐสภา ก็ต้องไปคุยกัน ใน Layer นี้หรือระดับการแก้กฎหมายตรงนี้นะครับต้องพิจารณาตามความเหมาะสมปัญหาที่แท้จริงของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองได้แก่การบังคับใช้กฎหมายมากกว่าครับเนื่องจากประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้เองจึงเกิดการกลั่นแกล้งโดยใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเครื่องมือทำร้ายอีกฝ่ายส่วนที่เสนอให้สำนักพระราชวังเป็นผู้เสียหายยิ่งไม่ควรบังคับยิ่งไม่บังควรนะครับ เพราะจะเป็นการดึงเอาสถาบันมาเป็นคู่กรณีกับประชาชนสำหรับการแก้ไขปัญหาดังกล่าวควรจะมีการตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณากลั่นกรองว่าการกระทำใดเป็นความผิดต่อมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือไม่เพื่อให้ตำรวจและอัยการถือปฏิบัติไม่ให้เกิดการกรณีฟ้องไว้ก่อนเพื่อเอาตัวรอดนะครับ ก็มีกรรมการขึ้นมาก็ดีครับเพราะไม่งั้นพอไปแจ้งความเนี่ยบางคนก็ไม่รับแจ้งความพอไม่รับแจ้งความหาว่านะครับไม่ปฏิบัติตามหน้าที่เดี๋ยวเขาก็ผิดอีกก็เลยแจ้งไว้ก่อนเพื่อนะครับให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเอาตัวรอดคือตัดวงจรนี้ออกไป ส่วนศาลก็ต้องให้ความเป็นธรรมครับกับคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวให้เป็นเช่นเดียวกับความผิดฐานอื่นเหมือนกัน หาไม่แล้วเนี่ยจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดต่อสถาบันและเกิดความขาดกลัว และการใช้ดุลพินิจที่เลือกปฏิบัติของศาล
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์